สวัสดีค่ะชาวราศีกันย์ทุกๆท่านในคลิปนี้ก็เปิดไพ่ทาโร่นะคะทายดวงในเดือนมีนาคม ชาวราศีกันย์ก็เป็นชาวธาตุดินนะคะสัญลักษณ์ก็จะเป็นรูปหญิงสาวนะคะใจดีอะเนาะ แล้วก็เป็นชาวธาตุดินนะคะคนธาตุดินก็เป็นคนที่มีความหนักแน่นมั่นคงนะคะทำอะไรก็ไม่ค่อยจะล้มเลิกอะไรง่ายๆนะคะ โอเคเรามาดูไพ่ตัวตนกันดีกว่านะคะสำหรับเดือนนี้นะคะ จับได้ไพ่ตัวตนก็เป็นไพ่ Justice นะ Justice ก็เป็นคนตรงไปตรงมานะคะหรือบางคนก็ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยยืดหยุ่นนะคะในบางครั้งนะคะ และอีกใบนึงก็จะได้เป็นไพ่เอ่อ Judgment นะคะ Judgment ก็วันพิพากษาโลกนะคะบางทีก็หมายถึงการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะจับได้ตัวตนของท่านนะคะ ก็เป็นคล้ายๆกับว่ามันวันพิพากษา วันพิพากษาก็หมายถึงทั้งสิ่งที่ดีกรรมดีกรรมชั่วเนี่ยก็จะมาให้ให้ผลในตอนนี้นะคะยิ่งเรามีโอกาสได้ทำอะไรดีมากขึ้นนะคะสิ่งดีๆนะคะก็จะมาให้ผลบางคนทำอะไรไปนิดเดียวนะคะที่เขาบอกว่าฟุกฟุกอยู่ๆก็ได้รางวัลอยู่ๆก็ได้โชคอะไรพวกนี้ขึ้นมานะคะก็เกิดจากไอ้ไพ่ตัวนี้นะคะมันอยู่ในตำแหน่งของตัวตนนะคะหรือบางคนที่บอกว่า ทำอะไรผิดพลาดไปนิดเดียวนะโอ้โหกลายเป็นแบบว่าเรื่องใหญ่โตขึ้นมาก็เป็นไปได้นะคะเพราะฉะนั้นเดือนนี้นะคะคือหาพลังบวกเข้าหาตัวเองนะคะเพราะว่ามันมีไพ่ Judgment นะคะสำหรับคนที่มีความคิดอย่างนี้นะคะสำหรับบางคนที่เออไม่ได้มีความคิดหรือว่าอะไรในเรื่องนี้ก็ผ่านไปนะคะ เพราะว่า Judgment มันอยู่ในตัวตนมันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะส่วนอีกใบนึงที่เป็นไพ่อะ Justice กลับหัวนะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องเดือนนี้จับไพ่ Justice ได้ถึงสองใบนะคะแล้วยังเป็นไพ่ที่กลับหัวด้วยนะคะก็ให้ระวังเกี่ยวกับพวกเอกสารต่างๆนะคะ อยู่ในตำแหน่งของท่านนะเอกสารนะคะคำพูดคำจาของเราหรือการขีดเขียนของเราก็จะมีผลกับเราทั้งสิ้นนะคะ เป็นไพ่กลับหัวนะคะการรอคอยก็อาจจะใกล้จะรู้ผลนะคะว่าจะเป็นอะไรพวกธุร จะมีเกี่ยวกับเรื่องธุรกรรมการเงินหรือไม่ก็พวกคดีความนะคะ แล้วก็เอ่อ คล้ายๆกับพวกค่าปรับค่าอะไรพวกนี้มันจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการเงินการบัญชีเนาะ ก็ถ้าถ้าเกิดจำเป็นต้องติด จะต้องใช้งานหรือว่าเกี่ยวพันมากๆก็ให้ระวังให้รอบคอบนิดนึงนะคะบางทีก็หมายถึงค่าใช้จ่ายพวกบัตรเครดิตอะไรพวกนี้มันก็จะเข้าไปพัวพันนะนะ มันก็บางขึ้นอยู่กับพื้นดวงได้บางคนก็เข้าไปนิดๆหน่อยๆบางคนก็โอเค ก็อาจจะเป็นอาชีพของเราที่จะทำเกี่ยวกับพวกกฎหมายบัญชีที่จะต้องธุรกรรมอะไรพวกนี้อากาศจะเอ่อมีอะไรให้ทำมากหน่อยนะคะจริงๆก็คืออุปสรรคนั่นแหละอุปสรรคปัญหาให้แก้มากขึ้นนะคะ ไพ่ใบสุดท้ายเราจะได้เป็นไพ่เจ็ดเหรียญกลับหัวนะคะเหรียญก็คือรายได้เงินทองที่จะเข้ามานะคะ จะเป็นคล้ายๆกับเป็นภาพที่ว่าแบบว่า เออคล้ายๆทำ เราได้ทำอะไรลงไปแล้วนะ ลงทุนทำอะไรไปแล้วตอนนี้ก็เป็นช่วงที่ว่าเราก็จะเห็นผลซึ่งอาจจะช้าหน่อยนะคะแต่ข้างๆได้ไพ่สิบเหรียญเนี่ยไพ่สิบเหรียญนี่ก็เป็นเรื่องเงินทองนะคะสำหรับเดือนนี้จะมีเงินทองเข้ามานะคะ มีเงินทองให้ใช้นะคะ แล้วก็จะทางไหนก็ตามแต่ก็คือมีเงินเข้ามานะคะ แล้วก็ข้างล่างมาเป็น Wheel of Fortune นะคะ มี Wheel of Fortune สองใบนะคะกงล้อแห่งโชคชะตาคนที่ ทำงานเกี่ยวกับทางด้านการเดินทาง แล้วก็การเล่นหุ้นอะไรก็ตามแต่ที่มันเคลื่อนไหวอ่ะมันไม่เสถียรนะ การเก็งกำไรนี่ก็จะให้ผลดีเป็นไพ่ตั้งตรงเลยนะคะ แล้วบางทีก็จะได้โชคลาภจากพวกมรดกต่างๆนะคะ มรดกบ้านที่ดิน แล้วก็การการซื้อขายการเช่าซื้อก็จะให้ผลดีนะคะ ข้างๆตัวตนของท่านก็จะจับได้ไพ่หนึ่งถ้วยนะคะ เป็นความรักความสุขเป็นชีวิตครอบครัวบางคนก็อาจจะได้มีสมาชิกใหม่ๆเข้ามาในบ้านนะคะ อาจจะเป็นโชคลาภหรือว่าเป็นสิ่งที่เรากำลัง อยากจะได้นะคะ บางคนที่คิดจะมีสมาชิกตัวน้อยเข้ามาก็ ก็อาจจะสมหวังนะคะ ข้างๆนี่ก็มีทั้งไพ่ดีนะคะ ตัวของท่านมีทั้งไพ่ทางด้านขวาก็เป็น เอ่อหนึ่งถ้วยก็คือโชคลาภที่จะเข้ามาบางทีหมายถึงโชคลาภเป็นลาภลอยนะ และข้างๆก็จะเป็นแปดดาบนะคะ แปดดาบก็ คนคล้ายๆกับว่า มันเหมือนกับว่ายังมีปัญหาอะไรที่ต้องแก้ไขนะ อาจจะเป็นเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยนะคะ หรือว่าเกี่ยวกับทางด้าน การโยกย้ายนะคะ ที่ทำงานนะคะ การเกี่ยวกับที่พักอาศัยหรือว่าที่ทำงานการออกจากงานนะคะ หรือว่าการเริ่มต้นที่จะทำธุรกิจ อะไรใหม่ๆนะคะ มันก็เป็นความวิตกกังวลนะ เดือนนี้เดือนนี้ก็อาจจะมีเกี่ยวกับการลงทุนอะไรที่ทำให้เราวิตกกังวลนะคะ แต่ก็มีไพ่โชคดีอยู่คู่หนึ่งที่พูดให้ฟังก็คือ Wheel of Fortune นะคะ กงล้อแห่งโชคชะตานะคะ การเดินทางนะคะ แล้วอีกอีกคู่หนึ่งก็เป็นไพ่ Justice นะคะ เดือนนี้ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นสำหรับท่านนะคะ แล้วก็สำหรับตำแหน่งของโชคลาภได้ไพ่ไพ่ Hanged Man นะคะ Hanged Man นี่เขาไม่ค่อยให้ให้คุณกับ เอ่อในตำแหน่งของโชคลาภเท่าไหร่นะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เดือนนี้ก็มีเงินทองเข้ามาให้ใช้เยอะแยะ มีไพ่อื่นๆที่ดีเข้ามานะคะ เพราะฉะนั้นตำแหน่งโชคลาภเนี่ย เราก็อาจจะ นิ่งๆ สิ่งที่ดีๆ หรือว่าเงินทองลาภลอยก็จะเข้ามาหาเราเองนะคะ รวมทั้งโอกาสใหม่ๆ แรงบันดาลใจการเลื่อนตำแหน่งนะคะ มีไพ่เดอะซันเข้ามานะคะ บางคนที่ เอ่อมีบุตรบริวารนะคะ หรือว่า เอ่อมีคนที่อายุน้อยกว่าที่ดูแลก็จะเขาก็จะทำในสิ่งที่ดีๆให้ คล้ายๆเดอะซันเนี่ยนอกจากตัวเราเองจะแบบมีชื่อเสียงหรือว่า เอ่อทำได้เลื่อนตำแหน่งหรือว่าได้เคลื่อนย้าย คือมีการโยกย้ายไปในทางที่ดีขึ้นเนี่ย เราก็อาจจะมีคนที่เอ่อใกล้เคียงกับเราอ่ะไม่ใช่คนใกล้เคียงมีคนที่เป็นญาติของเราหรือว่าบุตรบริวารของเราที่จะได้รับสิ่งนี้อ่ะคือเหมือนกับคนที่เรารักได้รับสิ่งเหล่านี้เราก็จะมีความสุขไปด้วยนะ The Sun เนี่ย เพราะว่าอยู่มันก็อยู่ในตำแหน่งของเอ่อตำแหน่งของมรณะนะก็คือการโยกย้ายการเลื่อนตำแหน่งนะคะ เดือนนี้ก็น่าจะมีอะไรที่เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะคะ หรือว่าการเดินทางนะคะ บางทีคนบางคนก็เดินทางท่องเที่ยวบางคนก็เดินทางไป ทำกุศลนะคะ มันมีไพ่ Hermit นักบวชอยู่ในเรือนกัมมะนะคะ ก็อาจจะทำอะไรก็ตามแต่แต่ก็ไม่ว่าจะทำอะไรมันก็พัวพันก็จะมีโอกาสที่จะได้ไปเกี่ยวกับ ทางด้านจิตวิญญาณนะคะ ทางสร้างบุญบารมีให้กับตัวเอง เออ ก็ดีนะ เพราะว่าไพ่ Hermit มันก็อยู่ใกล้ๆ judgment นะนะ บางที judgment เรากังวลว่า เอ๊ะ เราจะทำดีหรือทำไม่ดีอะไรนะ ปรากฏว่าเราอยู่ใกล้ๆกับไพ่ที่เป็นไพ่แห่งจิตวิญญาณ เป็นไพ่ที่ดีก็ถือว่าดีไปนะคะ ให้ระวังอย่างเดียวนะคะ ก็จะเป็น เออ มีก่อนนะ อย่าเพิ่งระวัง มันมีไพ่ Lover ด้วยนะ ไพ่ Lover เกี่ยวกับเรื่องความรักนะสำหรับเดือนนี้นะคะ แต่ก็มันก็เป็นไพ่กลับหัวนะคะ ก็คล้ายๆกับว่ามัน อาจจะได้เจอสังคมใหม่ๆ แล้วก็เอ่อเปิดเปิดโลกกว้างขึ้น เจอคนใหม่ๆนะคะ แล้วก็มีทั้งคนดีแล้วก็คนที่ไม่ดีที่เขาจะ ที่จะเข้ามาหาเรา เขาก็ให้ระวังมากขึ้นนะคะ มีไพ่ Lover และไพ่ Devil กลับหัวอีกนะ ความรู้สึกกดดัน ชอบไปควบคุมการการควบคุมคนอื่นนะคะ หรือว่าการถูกปิดประตูทำนู่นทำนี่คล้ายๆกับว่ากดดันอะทำอะไรได้ไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่นะคะบางทีทำอะไรได้ไม่เต็มที่มันก็อาจจะหมายถึงว่าข้อมูลหรือว่า เราไม่มีความสามารถหรือว่าถูก สกัดดาวรุ่งประมาณนั้นนะนะคือทำอะไรได้ไม่ดีบางทีก็หมายถึงคล้ายๆกับว่าเออมีความลับอะไรที่เราต้องเก็บกดอยู่ในใจนะคะมันอึดอัดอยู่ในใจ มีไพ่ Devil แล้วก็ไพ่ Hanged Man เข้ามานะคะไพ่ Lover ก็ดีเกี่ยวกับเรื่องความรักเพียงแต่ว่า ในความรักครั้งนี้ก็จะมีทั้งสิ่งที่ดีและสิ่งที่ไม่ดีเข้ามาด้วยนะคะถ้าเกิดจะ ทำงานพวกต่างประเทศงานโซเชียลเอ่อดิจิทัลอะไรพวกนี้ก็ให้ผลดีนะคะแต่ก็เหมือนดาบสองคมมันมีทั้งคนที่ดีคนที่ไม่ดีเข้ามาแล้วก็ระวังเกี่ยวกับการสื่อสารนะคะการเจรจาสื่อสาร Magician นะคะคนที่รอบรู้อะไรหลายๆอย่างนะเป็นไพ่กลับหัว เอ่ออุปสรรคก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการเดินทางเหมือนกันนะ การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ อรินะ การเดินทางรถลาอะไรพวกนี้ก็ให้ระวังด้วยนะคะบางคนก็อาจจะ รถเสียหรือว่าอืมมันไม่ใช่รถเสียนะมันหมายถึงว่าอาจจะต้อง ไพ่ Wheel of Fortune นี้เขาก็จะหมายถึงการเดินทางนะคะ มีไพ่ Tower เข้ามาก็ให้ระวังเกี่ยวกับ โรคภัยไข้เจ็บหรือว่าการลื่นล้มหรือว่าอุบัติเหตุนิดๆหน่อยๆนะคะ อาจจะต้องเกี่ยวข้องกับพวกเอกสารใบอนุญาตอะไรต่างๆด้วย มีไพ่ต่างประเทศเข้ามาเดือนนี้น่าจะได้บางคนสำหรับบางคนตามพื้นดวงนะแล้วแต่พื้นดวงแต่ละคนก็อาจจะได้เดินทางไปต่างประเทศนะคะ หรือได้ได้กำไรจากไอ้พวกการเล่นหุ้น พวกกรมธรรม์ต่างๆนะคะแล้วก็ยังมีเรื่องจิตวิญญาณที่จะทำให้ท่านสามารถที่จะพัฒนาจิตใจของตัวเองนะคนเราได้เงินแล้วก็จะได้เกี่ยวกับความสุขทางด้านจิตใจเข้ามาด้วยนะคะ แล้วก็มีสมาชิกเข้าเข้ามาใหม่นะคะสมาชิกใหม่บางทีก็อาจจะหมายถึงสัตว์สัตว์เลี้ยงด้วยนะคะนอกจากตัวเล็ก ตัวเล็กที่จะเข้ามาแล้วก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงด้วยนะคะ โอเคมีอะไรจะแนะนำก็เขียนมาได้ในช่องของ Khun Me Ong_คนโชคดีนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็ขอให้โชคดีทุกๆท่านนะคะสวัสดีค่ะ